ตอนนี้ก็จะมาอยู่กับคลิปใหม่นะสำหรับ eFootball 2026 เย้ใช่ไหมภาคใหม่แล้ว แล้วก็ดูซ้ายบนนะ นี่ได้มาละรูเบนอโมริม คลิปที่แล้วบอกว่าอะไรนะ login 3วันนะ แต่เข้าใจผิดนะ มันไม่ใช่ login นะ ตอนแรกมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไง ไม่เข้าใจนะ คือมันให้ทำการเล่น 3 ตานะครับ กดตรงนี้เลยนะ วิธีเช็คนะครับ ออกไปหน้าแรกเลยนะ แล้วก็ไปตรงที่mission นะครับ แล้วก็อันแรกสุดเลยนะครับ Start up campaign นี่นะ มันให้เล่น 3 ตานะก็จะได้ดาโร่เซ็กซี่อโมริมมานะ ก็แพ้ชนะก็ได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องชนะอย่างเดียวนะ ส่วนมาดูตรงอโมริมก่อนเลยนะ แบบว่าอย่าเพิ่งไปเอาอันใหม่นะ Link-up play ยังไม่อธิบายนะอโมริมตัวนี้นะมาในสไตล์เอาไวนะสอง boost ด้วย 89 นะเอาไว89 แล้วก็บวก physical contact แล้วก็ lofted pass มานะครับ แล้วก็นี่คืออันใหม่นะครับ Link-up play นะ ก็เดี๋ยวค่อยอธิบาย Aggressive Center A เนี่ยคือสกิลติดตัวของอโมริมนะครับ ที่ถ้าใช้โค้ดอโมริมมันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นสกิลเดียวกับของโค้ชมูรินโญ่125 บาทเลยนะ และวิธีใช้ก็คือต้องมีตำแหน่ง Center Piece กับ Key Man นะครับผม Center Piece นะครับ ของแต่ละตัวจะแตกต่างกันไปนะสำหรับของอโมริมนะครับ ตัวที่เป็น Center Piece นะครับ จะเป็นสไตล์ Cross Specialist นะครับ ต้องเล่นสไตล์ Cross Specialist ด้วยนะ เป็นนักเตะสไตล์ Cross Specialist ก็พวก แบบว่าเบคแฮม Cross Specialist นะครับ แล้วก็ต้องยืนตำแหน่ง LMF แล้วก็ RMF เท่านั้นนะสักตำแหน่งหนึ่งนะ แล้วก็ตัว Key Man นะครับ จะเป็นตัวสำหรับเป็นกองหน้านะ ต้องเล่นสไตล์ Fox in the Box นะ เดี๋ยวผมบอกว่ามันแตกต่างของแต่ละตัวนะข้างบนเป็นจำไว้นะ ข้างบนเป็น aggressive center A นะ เดี๋ยวจะพาไปดูของโซเช่มูรินโญ่และนี่ก็คือโจเซ่มูรินโญ่นะ <laughs> เรียกชื่อเขาผิดด้วย มาในสไตล์ Quick Counter นะ แล้วก็ boost ก็ไม่ต้องสนใจนะ เรามาดูนะ เห็นไหมข้างบนนะเป็น Diagonal Long Pass A เหมือนกันนะ เหมือนกันเลย สกิลเหมือนกันเดะเลยนะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่เห็นไหม Center Piece นะครับมีเป็น Center Piece กับ Key Man เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเห็นไหมสไตล์มันเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้รูเบนอโมริมจะเป็นสไตล์เอาไวนะ ก็คือปีกข้างๆ มันจะออกไปข้างๆครับ ตัวริมเส้นมันจะออกไปริมเส้นเยอะมากนะครับทำให้แบบว่าตัว center piece นะครับ ก็คือตัวที่จะเปิดบอลนะครับ มันจะออกไปริมเส้น เพราะงั้นตัวริมเส้นก็คือพวก LMF กับ RMF นะครับ การจะเปิดบอลให้กองหน้าได้มันต้องอยู่ริมเส้นใช่ไหมมันก็เลยกำหนดให้เป็นตำแหน่ง LMF กับ RMF นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ให้เป็นปีกด้วยก็ดีนะ เพราะปกติเขาไม่ได้เล่นกลางฝั่งซ้ายกับขวาเลยนะ เขาเล่นปีกกันนะปกติ แต่ว่าดูของมูรินโญ่นะครับเป็น quick counter นะ ส่วนมากเล่น quick counter นะครับจะใช้แผน 4-2-2-2 นะครับ ก็คือไม่มีปีกนะ จะเป็นกลางรุก 2 ตัวแทนก็ เขาก็เลยให้เป็น centerpiece นะครับ คือตัวที่เปิดบอลให้กองหน้านะ ความสามารถก็คือต้องเป็นสไตล์ playmaker นะครับ ส่วนมาก playmaker ก็เมสซี่นะพวกนี้นะ เมสซี่โอเดการ์ดอย่างเงี้ย ใช่ครับ มาเป็นในตำแหน่ง AMF นะ ต้องครบทุกอย่างนะ ต้องเป็น AMF ที่เป็น Creative Playmaker เลยนะ ส่วน Key Man นะ เห็นไหมไม่ใช่กองหน้าแล้วนะ ตรงเนี้ย Key Man มันจะกลายเป็น Hole Player นะครับ ต้องใช้สไตล์ Hole Player แล้วก็เป็นตำแหน่ง LMF หรือ RMF แทนนะอ้าวเห็นไหมมันจะเปิดบอลนะ ดูในภาพเลยก็ได้ครับ เขาจะทำการเปิดบอลออกไปทางปีกซ้ายปีกขวานะครับขอโทษด้วยที่เรียกว่าปีกซ้ายปีกขวานะ มันเป็นกลางฝั่งซ้ายกลางฝั่งขวานะ แต่ว่าตอนสวนกลับเร็วมันก็ขึ้นไปยืนแถวแถวปีกเลยนะพวกเนี้ย คือมันสวนกลับเร็วไงเรากลับมาที่รูเบนอโมริมดีกว่าเนาะอ้าว ก็ต้องขอโทษสำหรับความผิดพลาดนะ เมื่อกี้เป็น diagonal อะไรสักอย่าง pass pass นะครับ เอาคนละอันนะ อันนี้เป็น aggressive นะครับ โทษทีนะ ผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าเนี่ย มันเปลี่ยนตามสไตล์นะ เพราะอันนี้เป็นสไตล์ถ่ายจ่ายบอลยัดเข้าตรงกลางนะ อันนั้นเป็นจ่ายออกข้างนะ มันก็คนละ skill นะเห็นไหมโค้ชแต่ละคนก็มีคนละ skill นะ เมื่อกี้ผมพูดให้มันแบบว่างงเฉยๆนะ ที่จริงงงเองนี่แหละ ก็มาดูของอโมริมแจกฟรีนะ เพราะว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ แน่นอนว่าชื่อมันเป็นรีวิวอโมริมนะครับ ก็นะ ตามที่เขาบอกนะครับ คือตัว key man มันจะทำการพุ่งไปข้างหน้าทันทีนะตัว key man ที่จริง Fox in the Box มันไม่ค่อยพุ่งไปข้างหน้าเท่าไหร่นะ แต่พอใช้ link up ของ key man นะครับผม เห็นไหมจากในรูปนะ ตัวที่เป็น Fox in the Box หรือกองหน้านะครับ มันจะทำการวิ่งไปข้างหน้าทันทีเมื่อตัวที่เป็น Center Piece ได้บอลนะครับผม อ่ะสมมุติ Center Piece นะเป็น Cross Specialist อันนี้พวกนี้ใช่ไหมตามที่บอกเมื่อกี้เลยนะ สมมุติ Center Piece ที่เราเซตไว้อะเป็นเบคแฮมแล้วเราอ่ะ Center Piece เป็นเบคแฮมอะเป็น Cross Specialist กองหน้าเป็นวานบัตเทนนะครับวานบัตเทนเป็น Fox in the Box นะสมมติวานบัตเทนมันเดินเล่นอยู่อะเดินชิวๆของมันอยู่นะ แต่ถ้ามันเป็น Link-up play ใช่ไหมสมมุติว่าเราส่งบอลให้เบคแฮมแบบปุ๊บนะครับวานบัตเทนจะทำการพุ่งขึ้นหน้าทันทีนะ ดูจากในรูปเลยนะเนี่ยพอบอลมาถึงเบคแฮมปุ๊บวานบัตเทนจะวิ่งขึ้นไปทันทีนะ และนี่ก็คือ skill ของอโมริมนะ aggressive center A นะ แล้วเขาบอกว่าการ cross ของ Center Piece นะครับ กับว่าการยิงของ key man นะจะคมขึ้นเลยนะ ทั้งการส่งทั้งการยิงจะคมขึ้นทั้งสองคนเลยนะ ส่วนวิธีใช้นะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ เห็นไหม เอ้าริบันโด stat เพิ่มขึ้นซะด้วย นี่มันสอง boost ตอนแรกนึกว่าสอง boost ปลอมนะสอง boost จริงนะเนี่ยริบันโดปกติ101นะ กลายเป็น102ได้ด้วยนะ <laughs> นอกเรื่องแล้ว เรามาดูนี้ดีกว่านะ Link-up play นะครับ กดไปที่ตัวรูเบนอโมริมเลยนะ ซ้ายบนนะ แล้วก็กดข้างล่างนะ Link-up play ตรงนี้เลยนะ ก็จะเห็นว่าตอนแรกมันจะปิดไว้อยู่นะ ตอนแรกมันจะปิดไว้อยู่ อันนี้ก็เปิดนะครับปั๊บ อ่ะเห็นไหมอย่าง key man นะครับ ต้องเป็น Fox in the Box ที่เล่น CF นะ ก็คือฟันวาเทนนะฟันวาเทนเป็น Fox in the Box นะครับ ก็กดเลือกมาเลยนะ ตอนนี้ Center Piece นะครับ ผมยังไม่สามารถกดเลือกได้นะ เห็นไหมเขาบอกว่าไม่มีตำแหน่งที่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในทีมเรายังไม่มีกลางฝั่งซ้ายกลางฝั่งขวานะครับ เราต้องเล่นกลางฝั่งซ้ายกับขวานะ ไหนอะปรับยังไงกลางซ้ายกลางขวา นี่นะเป็น right midfield นะ ได้แล้วนะ คนนี้นะดูเซซิเล่ดูเอนะ เราจะทำการค้นหา cross specialist นะครับผม ตำแหน่งนะ สามารถหาได้ตรงนี้เลยนะ Player Style นะครับผม เราจะทำการหา cross specialist มาสักคนหนึ่งนะ ดีเอโกดาโลตัวแจกเลยนะ cross specialist นะ อ่ะผมยังไม่อัพ skill แล้วกันเนาะ เรามาดูที่ Link-up กันต่อเลยดีกว่า Link-up play นะ ตอนนี้ก็จะสามารถใส่ดาโลเข้าไปตรง Link-up play ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ เราก็ใส่ได้สองตัวนะ ใส่ได้แค่สองตัวนะในทีมเนี่ย แล้วมันก็จะลิงก์กันอย่างนี้นะ ถ้าดาโลได้บอลปุ๊บวันวัเทนก็จะวิ่งขึ้นหน้าไป แต่ว่ามันน่าจะไร้ประโยชน์นะ เพราะแน่นอนว่าเขาคือดาโลเสาแปดอยู่แล้วนะ เปิดไปก็ไม่โดนคนหรอกแต่ไม่เป็นไรนี่เป็นเกมไง เกมน่าจะเปิดคมอยู่แหละ เปิดคมเปิดแรงนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโค้ชบูธนะสำหรับมูรินโญ่นี่ยังไม่มีรีวิวนะ เพราะไม่มีตังค์นะ125 บาท ลอง Super Thanks มาสิอาจจะมีตังค์นะ Super Thanks 125 บาทมา โอ้ยรีดไถก็มานะแล้วก็พอแล้วนะคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ ก็โอ้ยเท่ดีนะเนี่ยทำเล่นไป มีเส้นลากลากด้วย อยากให้มีลากทุกตัวเลยได้ไหมแบบลากหากันทุกตัวเลย ลิงทุกตัวเลย เกมพังไปเลยอย่างนั้นนะ <laughs> ตัวหนึ่งได้บอลตัวอื่นวิ่งขึ้นหน้าหมดอย่างเงี้ยโอ้โหพังยับเกม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะเอาไวเล่นไม่เป็นนะ แต่ก็เอามา boost เท่ๆได้นะ ก็สำหรับคนเล่นเอาไวเป็นก็ดีใจด้วยนะ เปิดโหม่งวันๆตึงๆเลยแหละเออ นี่มันสายเปิดโหม่งเลยนี่หว่าพูดถึงนะ ถ้าเล่นพวกกับว่าด็อกบาร์พวกโคเลอร์นะครับผม แล้วก็เป็นเบคแฮมเปิดบอลนะอื้อหือบอกเลยว่าฟินเวอร์นะ โอ้โห นี่มันสูตรโกงเลยนี่หว่า สูตรโกงความรวยหรือเปล่า <laughs> ไปละไปละพูดเยอะเกินไปละไป โอ้เกือบ10 นาทีอะพูดอะไรนักหนาวะเนี่ย